ห้องประชุมที่กล้องสามารถซูมตามคนที่พูดได้นะครับ อันนี้คือระบบประชุมแบบ tracking camera นะครับที่เราได้ติดตั้งให้กับโรงพยาบาลสุรินทร์จะเป็นยังไงบ้างไปดูกันเลย โดย สอง สิ่งที่จะต้องมีในห้องประชุมแบบ Camera Tracking นะครับก็คือไมค์ประชุมที่สามารถควบคุมกล้องได้ และกล้องที่สามารถ pan tilt zoom และตอบรับการควบคุมจากไมโครโฟนได้นั่นเอง ซึ่งไมโครโฟนที่เราใช้วันนี้นะครับจะเป็นไมโครโฟนจากทาง Soundvision ในตระกูล DCS สองพัน Series นะครับผมและที่เห็นในห้องนี้นะครับจะต้องใช้ไมค์จำนวนมากเพราะว่ากล้องเนี่ยจะต้องซูมไปที่ไมค์ตัวนั้นๆแบบเฉพาะเจาะจงนะครับไมค์ที่ใช้เนี่ยก็จะเป็นไมค์แบบสายนะครับเพราะว่าจะถูก fix ไว้กับโต๊ะเลยนะครับผมโดยที่จำนวนไมค์ทั้งหมดที่มีในห้องนี้นะครับมากถึง ยี่สิบหก ตัวด้วยกัน หลักการทำงานของระบบนี้นะครับก็คือไมค์ประชุมแต่ละตัวจะมี ไอ ดี เป็นของตัวเองนะครับและเราสามารถเซตกล้องนะครับให้ซูมไปในจุดที่เราต้องการได้นะครับและเราก็เอา ไอ ดี ของไมค์มา sync กับ location ของกล้องนะครับเวลาที่เรากดไมค์ปุ๊บกล้องก็จะหันมาที่ตัวไมค์ที่เราเซต ไอ ดี ไว้นั่นเอง และลำโพงที่ใช้ในห้องนะครับเลือกเป็นลำโพงคอลัมน์จากทาง Soundvision นะครับชื่อรุ่นว่า CLI สี่สองหกศูนย์ นะครับเป็นลำโพงขนาด สาม นิ้วจำนวน สี่ ดอกนะครับแล้วก็มีเสียงแหลมขนาด สอง นิ้วจำนวน หนึ่ง ดอกนะครับลำโพงชนิดนี้เขาเรียกว่าลำโพงคอลัมน์นะครับลำโพงคอลัมน์เนี่ยจะเหมาะกับการติดตั้งในห้องมากๆนะครับเพราะว่าดีไซน์ที่ค่อนข้างสวยและสีเนี่ยเขามีให้เลือกทั้งสีขาวและสีดำนะครับเหมาะกับการดีไซน์ในห้อง และลำโพงตัวนี้นะครับยังให้เสียงในย่านของเสียงพูดที่ชัดเจนมากๆนะครับผมเหมาะกับงานห้องประชุมอย่างมากเลยทีเดียว และห้องนี้นะครับใช้ลำโพงจำนวน สี่ ตัวด้วยกันเพื่อความครอบคลุมของเสียงภายในพื้นที่นั่นเอง และกล้องที่ใช้นะครับก็เป็นกล้องจากทาง Soundvision เหมือนกันชื่อรุ่นว่า HD สี่ร้อย ยู นะครับเป็นกล้องที่สามารถ pan tilt แล้วก็ซูมไปตามตำแหน่งต่างๆได้นะครับผมโดยมีเลนส์แบบ optical นะครับที่สามารถซูมและทำให้ไม่สูญเสียคุณภาพของภาพเวลาซูมนะครับซูมปุ๊บเนี่ยภาพไม่แตกและยังคมชัดเหมือนเดิม และรวมถึงการสั่งการผ่านไมโครโฟนนะครับที่เรากดไมโครโฟนปุ๊บตัวกล้องก็จะซูมมาหาตัวไมโครโฟนเองแบบอัตโนมัติแบบนี้เลยและนี่คือระบบควบคุมของห้องประชุมนี้นะครับผมทางเราเนี่ยได้รับผิดชอบในส่วนของระบบกล้อง ระบบไมโครโฟน และก็ระบบเสียงนะครับผมซึ่งจะมารวมกับระบบจอ แล้วก็ระบบแชร์ภาพต่างๆ ที่ทางโรงพยาบาลมีอยู่แล้วนะครับผมใน rack นี้นะครับก็จะมีตัวจัดการพลังงานนะครับหรือว่าปลั๊ก rack แบบ sequence นะครับเวลาที่เราเปิดระบบเนี่ยเราสามารถกดเพียงปุ่มเดียว และระบบจะเปิดให้เราแบบอัตโนมัติ รวมถึงการปิดก็จะปิดให้แบบอัตโนมัติด้วยเช่นกันนะครับถัดมานะครับส่วนนี้เป็นส่วนของระบบภาพแล้วก็ระบบแชร์ภาพนะครับที่ทางโรงพยาบาลได้จัดหาไว้ ส่วนตรงนี้เป็นไมค์ลอยนะครับเราใช้ไมค์ไร้สายจากทาง Soundvision นะครับซึ่งเป็นรุ่นท็อปของทาง Soundvision เองเลยนะครับชื่อรุ่นว่า เอส ยู เก้าเก้าศูนย์ ดี จำนวน สอง ตัวด้วยกันนะครับในกรณีที่ห้องนี้มีผู้บรรยายที่จะต้องถือไมค์นะครับก็ใช้ไมค์เป็นไมค์ไร้สายตัวนี้ได้ รวมถึงไมค์ไร้สายตัวนี้ยังเหมาะมากกับงานประชุมงานสัมมนานะครับ เพราะว่าเขามีระบบ auto mute เวลาที่เอาไมค์ไปวางไว้โดยที่ไม่ได้ปิดไมค์เนี่ยตัวไมโครโฟนจะปิดเสียงเองโดยอัตโนมัตินะครับผมสะดวกมากๆในการใช้งานในห้องสัมมนา และต่อมานะครับเป็นเครื่องควบคุมไมค์ประชุมนั่นเองครับตัวนี้เป็นหน้าจอแบบ touch screen ด้วยนะครับสามารถตั้งค่าอะไรได้หลายอย่างนะครับผมแล้วก็มีฟังก์ชันเนี่ยที่ค่อนข้าง professional มากๆ สามารถควบคุมกล้องได้นะครับผมตัวนี้ก็ถือว่าเป็นพระเอกของห้องนี้เลยทีเดียว รวมถึงเครื่องควบคุมไมโครโฟนเนี่ยยังสามารถบันทึกเสียงการประชุมได้ด้วย เวลาที่เราประชุมแล้วมีการบันทึก เราสามารถเอาเสียงไปถอดเทปได้นะครับ ไปถอดความสรุปการประชุมได้อย่างง่ายเลย ถัดมาที่ลำดับสุดท้ายนะครับ จะเป็น power amp ที่เอาไว้ขับเสียงของลำโพงต่างๆ ภายในห้อง รวมถึงเป็นการรวม Input เสียงของทุกอย่างภายในห้องนะครับ มาไว้ที่ตัวเดียว เวลาที่เสียงของทุกๆ แหล่งเปิดมานะครับ ก็จะเปิดผ่านเครื่องนี้ แล้วก็สามารถออกลำโพงไปได้เลยนะครับ เครื่องนี้นะครับสามารถรองรับ Input ได้ทั้งไมโครโฟน แล้วก็สายเปิดเพลงนะครับ จากแหล่งมัลติมีเดียต่างๆนะครับ รวมถึงการเปิดเพลงผ่านบลูทูธได้อีกด้วย โดยที่ห้องประชุมแบบ Tracking Camera ที่โรงพยาบาลสุรินทร์นะครับ ทาง เอ ที ได้รับติดตั้งถึง สอง ห้องด้วยกันนะครับ โดยมีส่วนประกอบเนี่ยคล้ายกันมากนะครับ มีอย่างเดียวที่แตกต่างกันก็คือเรื่องของรุ่นไมโครโฟน ไมโครโฟนของห้องนี้นะครับ ซึ่งเป็นอีกหนึ่งห้องจะใช้เป็นรุ่น DCS หนึ่งพัน Series นั่นเองนะครับ ซึ่งเป็นรุ่นต่ำกว่า DCS สองพัน Series จะมีฟังก์ชันที่ลดลงมานะครับ แต่ยังสามารถควบคุมกล้องแบบ Tracking Camera ได้เหมือนเดิม เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับห้องประชุม Tracking Camera นะครับผมงานนี้จบในงบ สี่แสนเก้าหมื่น บาทนะครับเฉพาะไมโครโฟนประชุม ระบบเสียงและก็ระบบกล้องนะครับผมไม่รวมระบบภาพต่างๆครับถ้าเกิดใครสนใจนะครับงานแบบนี้ก็ติดต่อมาที่ AT prosound ได้เลยนะครับและสุดท้ายนี้ต้องขอขอบคุณทางโรงพยาบาลสุรินทร์มากที่เลือกใช้บริการจาก AT prosound สำหรับวันนี้ เอ ที ต้องขอลาไปก่อนพบกันใหม่ครั้งหน้า สวัสดีครับ
เอ ที prosound ร้านเครื่องเสียงชื่อดัง สินค้าครบครันทุกแบรนด์ดังต้องมี ลำโพง มิกเซอร์ ไมโครโฟน คุณภาพเสียงดีราคาโดนใจ เอ ที prosound